สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับ อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในรุ่นของตัว Cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งสีเงินโบคันนี้เลยนะครับ แต่งกันแบบสวยงามกันเลยทีเดียว มาพร้อมในโปรแม็กซิ่งวันนี้แคมเปญดีๆ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของความสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกในส่วนของตัวแคมเปญทางด้านท้ายให้กับเพื่อนๆได้ชมนะ เห็นทางนี้นะครับทางด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมอีกแล้ว นั่นก็คือนะครับลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบกระจังหน้าแบบโครเมียม จะเหมือนในรุ่น แอล ดี เอ เลยนะครับ ปกติจะเป็นสีเทานี่เลยมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ความสวยงามในส่วนของกระจังหน้าที่ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าวันนี้นะครับ เงางามนี่นะโดดเด่นหรูหราเพิ่มเติม ในส่วนของรุ่น S ของเรานะครับ ตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะหลอดก็จะเป็นบอกสีส้มๆนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เบ้าไฟตัดหมอก เบ้าไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะว่าออกแบบมาเพื่อรองรับให้ลูกค้าไปแต่งเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวไปชมทางด้านข้างในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งของคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ในส่วนของการจัดทรงแบบนะครับ ตัวนี้โหลดโหลดหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหลังสองนิ้วนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานในส่วนของการบรรทุกเพิ่มเติมนะ ลูกค้าสั่งจัดในส่วนของการจัดทรงแบบนี้ เดี๋ยวมาชมความสวยงามของแม็ก แม็กที่ลูกค้าให้ใส่นะว่าคำวันนี้ก็คือจะเป็นแม็ก อาร์ วัน อาร์ วัน เอส อี นะครับ ในส่วนของตัวออฟเนี่ยก็จะเป็นออฟลึกออฟลึกแบบว่าสวยงามในส่วนของการจัดทรง แล้วก็ยางเนี่ยใช้ยาง สองห้าห้า สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เพื่อใช้ในการบรรทุกเพิ่มเติมนะ จะใช้ยางต่ำกว่านี้ก็ได้นะ จะใช้ยางในต่ำที่เป็นซีรีส์ต่ำกว่านี้ก็ได้ ในส่วนของตัวชุดนี้นะครับ แถมให้เลยนะครับ สีม่วงครบชุดเลย ลูกค้าจะได้ไปด้วยนะครับสำหรับโปรแม็กซิ่งของผมอ่ามาดูทางด้านท้ายต่อเลย ทางด้านท้ายนี่นะครับ แม็กจะเป็นตัวนี้ ออฟจะเป็นแบบนี้เลยนะ สวยๆกันเลยทีเดียว ชุดครอบนี่แถมให้เลยนะ พร้อมโปรแม็กซิ่งของเรา ในส่วนของตัวรุ่น S ทางด้านท้ายเนี่ยรุ่น S ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบโคมแดง แล้วก็จะมีในส่วนของเส้นสายลายสายฟ้านี่เลยนะ สวยงามกันเลยทีเดียว รุ่น S ของเราจะไม่มีกันชนท้ายมาจากโรงงานนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น แอล ดี เอ จะมีในส่วนของมือเปิดก็จะเป็นแบบสีดำแบบนี้ เห็นไหมครับความสวยงามของเขาสีเงินโบนะครับรุ่น S ของเราจะมีด้วยกันสองสีนั่นก็คือจะเป็นสีขาวและก็สีเงินโบสองสีเลือกได้ มาชมภายในภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Open Cab แล้ว เปิดแคปก็ยังกว้างๆเลยอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมในความกว้างของแคปทางด้านในเบาะแคปเราก็แถมด้วยนะ เห็นไหมครับ เครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม มี ยู เอส บี แล้วก็ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะ ในส่วนของรุ่นตัว S แต่สั่งติดตั้งเพิ่มเติมเบาะหนังได้ ระบบเกียร์จะเป็นแบบ หก สปีดแล้ว ระบบกระจกไฟฟ้าปรับเลนองศาในส่วนของกระจกมองข้างให้ด้วย คันนี้ก็พร้อมส่งมอบนะครับให้กับลูกค้าต่างจังหวัดแล้วนะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ เซ็นเอกสารก็ถึงที่ส่งมอบก็ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นในรุ่นแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งคันนี้ในส่วนของสีเงินโบนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งแบบนี้สวยๆงามๆกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าอาชีพไหนนะครับ ก็สามารถออกรถได้นะ ดันเอกสารให้ทุกเคสนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมดูเอกสารเบื้องต้นในการทำสัญญาให้นะ เห็นไหมครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมได้นะครับ กับสุพจน์คนน่ารัก อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคี ที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์อยู่ต่างจังหวัดทักเข้ามาถามรายละเอียดได้เลย บริการนะครับทุกที่นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเราจะไม่บริการนะในส่วนนี้นะ ออกรถใช้โปรดาวแค่นี้มีที่นี่ที่เดียวนะ บอกได้เลย อ่าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาหาผมได้นะครับสำหรับวันนี้ผมสุพจน์คนน่ารักกับ อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคี ที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวพารถคันนี้นะครับ ไปเก็บงานอาบน้ำแต่งตัวเสริมหล่อเพิ่มเติมนะ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้แล้วครับ ต่างจังหวัดเจอกันนะครับ แวะทักทายได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดในส่วนของการส่งมอบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ